แนะนำพิธีกรคู่ที่ 4 เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องยี่หวางและน้องพีมค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ยี่หวา พี่พีครับ การแสดงชุดต่อไป ของห้องสเปซครับ ในบทเพลงที่ชื่อว่า Lonely Christmas เชิญชมได้เลยค่ะ
ค่ะ และรายการต่อไปนะคะ เป็นการแสดงของน้องๆห้องสควิตนะคะ เป็นการแสดงของประเทศเกาหลีนะคะ ในบทเพลงที่มีชื่อว่า Lonely Christmas เชิญรับชมได้เลยค่ะ
The students from Split Room will dance to the music of Lonely Christmas from Korea.
ให้เวลาเด็กๆได้เตรียมตัวสักครู่นะคะ อดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ขอเด็กๆเตรียมตัวแป๊บนึงนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเชิญรับชมการแสดงได้เลยค่ะ
มองมาข้างหน้าลูก
มองครูอ๋อมกับคุณพรไว้นะคะ
เด็กๆมองนะคะ ตั้งใจนะคะ
สวยงามมากเลยค่ะ
있는 사이로
เก่งมากเลยค่ะ
좀 꾸리꾸리
เปลี่ยนท่าแล้วค่ะเด็กๆเปลี่ยนท่าแล้วลูกเก่งมากค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ น้องปูนคะน้องปูนมองครูพรไว้ลูกน้องปูน เก่งมากค่ะ สวัสดีมากๆค่ะ
น้องปูนเต้นตามคุณครูเลยครับน้องปูน น้องอมเพียงมองคุณครูไว้เลยครับ เต้นตามคุณครูเลยค่ะ
좀 꾸리꾸리해.
เด็กเก่งมากเลยค่ะ น้องก้าวเต้นตามคุณครูเลยครับ
เก่งมากค่ะเด็กเก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะน้องเลยน้องเลยลูก เด็กๆเก่งมากค่ะ ให้เด็กๆยืนเข้าแถวด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวรอรับของรางวัลนะคะ เด็กๆเดินขึ้นมาเลยลูก